กรีดแล้วพี่น้องก็ต้องหยอดกรดพี่น้อง ใส่น้ำกรดกับข้นข้นข้นพี่น้อง ก่อนฝนสิมาพี่น้อง ตัวหัวแก้วก็ จับยัดพี่น้องให้แน่นๆ จะมีน้ำหนัก เรียบร้อยพี่น้องไปหนึ่งต้น อ่ะต้นนี้พี่น้อง ก็ ใส่น้ำกรดเข้าไป คนๆพี่น้อง คนแล้วก็ยัด เข้า เรียบร้อย ไปเรื่อยๆจน แล้วครับพี่น้อง ลมมาแล้วพี่น้อง ลมมาฝนก็สิมานำเนาะ เอ๊ะหยอดน้ำกรดพี่น้อง น้ำกรดคนคนคน นี่แหละพี่น้อง หน้าฝนก็ลำบากสิละ เล็งกับฝน ขึ้นกรีดบ่ได้ก็ต้องมากรีดกลางเว้นพี่น้อง ค่าใช้จ่ายมันสูง มีหยังเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดไปก่อนพี่น้อง เศรษฐกิจแบบนี้ ดีก็บ่มีหยังเฮ็ดเลยเนาะพี่น้อง ถึงอย่างสิถูกสิแพง ก็ต้องเฮ็ดคือเก่า มันเป็นอาชีพพี่น้อง อ่ะคน เสร็จแล้วก็คน ยานบนเนี่ยก็ใส่หลายๆน้ำกรด ก่อนเนียนงามๆพี่น้อง ยัดเข้าไป สิขายได้มีน้ำหนัก โอเคพี่น้อง ซ้ำนี่ละก่อนพี่น้อง แล้ว หยอดกรดให้แล้วๆก่อน ฝนสิมาก่อนพี่น้อง หวัดดีครับ